สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้น้องแนนพร้อมทีมงานฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา จะพาทุกท่านมารับชมการซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยของโรงเรียนโนนไทยคุรุอุปถัมภ์รายละเอียดแต่ละกิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญทุกท่านตามน้องแนนไปด้านในกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้น้องแนนได้อยู่กับพี่ชวรัตน์ศรีบัวพันธ์เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญงาน วิทยากรในการซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยเบื้องต้น พี่ชวรัตน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พี่ชวรัตน์คะน้องแนนอยากทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของโครงการในวันนี้ค่ะว่ามีทั้งหมดกี่กิจกรรมคะและมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีทั้งหมดอยู่ สี่ กิจกรรมครับ กิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมการระงับอัคคีภัยเบื้องต้น กิจกรรมที่สองเป็นกิจกรรมเอาตัวรอดและอพยพหนีไฟ กิจกรรมที่สามเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับ และกิจกรรมที่สี่เป็นการทำ ซี พี อาร์ เพื่อฟื้นคืนชีพครับผม
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมได้รับทราบรายละเอียดของกิจกรรมแต่ละกิจกรรมไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ต่อไปน้องแนนจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปรับชมบรรยากาศของกิจกรรมแต่ละกิจกรรมในวันนี้นะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้น้องแนนจะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปซ้อมอพยพหนีไฟกับน้องๆนักเรียนชั้นม ห้า ไปกันเลยค่ะ
น้องแนนพาท่านผู้ชมมาอยู่ในเหตุการณ์จำลองการซ้อมหนีไฟนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไหน จำจุดไว้ แล้วก็ปั๊มใช้ส้นมือนะครับ กดลง นะครับเนาะหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบหนึ่ง
ค่ะสำหรับวันนี้น้องแนนและทีมงานฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้รับชมกิจกรรมในวันนี้จะได้รับความรู้และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะและท้ายที่สุดนี้น้องแนนมีข้อคิดเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกๆท่านด้วยค่ะทำงานไม่ระวังพลาดพลั้งอาจถึงตายอัคคีป้องกันได้ถ้าทุกฝ่ายร่วมใจกันค่ะและ อี พี หน้าน้องแนนและทีมงานฝ่ายป้องกันจะไปทำกิจกรรมอะไรต่อที่ไหนอย่างไรนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องแนนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ